สวัสดีค่ะ วันนี้จะมางะเรื่องพ่อของผมเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนหรือเสียงเข้ามาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ แม่ไม่ชอบคุณลุงเหรอครับ เขาปกป้องเสี่ยวตัง เขาทำตามสัญญา เพราะเขาเป็นพ่อของเสี่ยวตัง แม่ก็ชอบเขาเหมือนกัน ดีเลย ถ้างั้นแปลว่าผมก็จะเจอคุณลุงได้บ่อยๆแล้วใช่ไหม ไม่ เขาหาพวกเราเจอแล้ว จะต้องมีครั้งต่อไปอีกแน่ ผู้ชายคนนี้ต่อให้เป็นโรงแรมเขาก็ระเบิดมาแล้ว ฉันไม่อาจเห็นแก่ตัวและสนใจแต่ความสุขของตัวเอง และจะต้องให้หวงฟู่เจียกับเสี่ยวตังต้องตกอยู่ในอันตราย เสี่ยวตังกลับบ้านไปเก็บของกันสักหน่อยเถอะ แล้วเราค่อยกลับมาหาคุณลุงดีไหม พอกลับมาแล้วผมสามารถอยู่กับคุณลุงจนกว่าเขาจะฟื้นได้ใช่ไหมครับ เธอจะหนีไปอีกแล้วเหรอ เอ๊ะ คุณฟื้นแล้วเหรอ คุณหมอ คุณหมอคะ คนไข้ฟื้นแล้ว ไม่ต้องห่วง เขาฟื้นตัวได้ดีมาก ร่างกายของท่านนายกแข็งแรงมาก ก็เลยฟื้นเร็ว ท่านสามารถกลับบ้านหลังจากดูอาการ10 วัน ทางเราจะจัดพยาบาลพิเศษมาให้ ไม่จำเป็น คุณกันจะดูแลฉันเอง เธอกับเสี่ยวตังจะอยู่กับฉันใช่ไหม แน่นอนครับ ผมกับแม่จะดูแลคุณลุงอย่างดีเลย เด็กคนนี้ เธอยศกันแบบนี้อีกแล้ว เขาคือใคร คุณพูดเรื่องอะไรฉันไม่เข้าใจ เหตุผลที่เธอทิ้งฉันเมื่อ6 ปีก่อน เหตุผลที่เธอพาเสี่ยวตังเดินทางไปทั่วเพื่อผ่อนตัวจากฉัน เหตุผลที่เธอไม่ยอมให้เสี่ยวตังรู้ว่าฉันคือพ่อของเขา เธอคิดว่าถ้าเธอไม่ยอมบอกแล้วฉันจะสืบไม่ได้งั้นเหรอ มีคนที่จะคิดทำร้ายเสี่ยวตัง และเขาก็จะทำร้ายคุณด้วย เขามันบ้า เขาทำได้ทุกอย่าง เธอเป็นห่วงฉันเหรอ เอ๊ะ นี่สำคัญเหรอ มีบางอย่างที่คุณไม่จำเป็นต้องรู้ ถ้าเขาได้รู้ความสัมพันธ์ระหว่างเสี่ยวตังและหวงฟู่เจีย เขาอาจจะยิ่งมีข้อต่อรองมากขึ้น และพวกเขาจะตกอยู่ในอันตราย ฉันจะเห็นแก่ตัวไม่ได้ เอ๊ะ คุณ เธอ เมื่อไหร่เธอจะเข้าใจว่าฉันคือพ่อของเสี่ยวตัง คือคนที่เธอจะพึ่งพาได้ เอ๊ะ หวงฟู่เจียยาอะ เธอต้องเชื่อในตัวฉัน ฉันมีกำลังมากพอที่จะปกป้องเธอและเสี่ยวตัง เธอไม่จำเป็นต้องทนทุกอย่างด้วยตัวคนเดียว หวงฟู่เจีย คุณเข้าใจสิ่งที่ตัวเองกำลังพูดมาไหม ฉันเคยฝากความหวังไว้กับคนอื่น แต่มันก็ไร้ประโยชน์ ฉันไม่อาจไปข้องเกี่ยวกับคนอื่นได้อีก เธอไม่สามารถปฏิเสธฉันได้ ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเธอได้ ต่อให้ฉันต้องใช้ชีวิตของตัวเองเพื่อปกป้องเธอ อะ หวงฟู่เจีย อย่าคิดนะว่าบาดเจ็บอยู่แล้วจะทำอะไรก็ได้น่ะ งั้นเหรอ ฉันตั้งตารอดูช่วงเวลาต่อไปของเรา เธอจะทำอะไรกับฉันก็ได้ ตามใจเธอเลย คุณ เบาๆหน่อย คุณเป็นหมาเหรอ
เราไม่รู้เลยค่ะว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่
6 วันต่อมา สวัสดีพี่ชาย หวงฟู่ฉี แฝดของหวงฟู่เจีย เสี่ยวฉี นายมาทำอะไรที่นี่ ท่านครับ นายท่านที่สองบอกว่าจะมาวันนี้ ท่าน มาแล้วเหรอครับ นายก็รู้ว่าฉันไม่ชอบให้คนอื่นมายุ่งกับของของฉัน พี่ชายฉันตั้งใจมาเยี่ยมพี่โดยเฉพาะเลยนะ จิตใจของฉันเจ็บปวดมาก ดูเหมือนจะไม่ได้เจ็บปวดอะไร คนในรูปคือใครหรอ มันไม่ใช่เรื่องของนาย ไม่นานมานี้พี่ไปไหนมาเหรอ แม่เป็นห่วงมาก พี่น่าจะโทรบอกเธอบ้างนะ แม่ไม่จำเป็นต้องห่วงอะไรฉันทั้งนั้น แต่ถ้าแม่รู้ว่ามีหลานชาย เธอกลายเป็นคุณย่า เธอคงจะมีความสุขมาก หรือให้ฉันบอกเธอตอนนี้เลยดีไหม ก็ลองดูสิ เป็นไปได้ยังไง เด็กน้อยคนนี้เป็นลูกของพี่เหรอ ถ้างั้นกันหยวนก็คือผู้หญิงลึกลับ คนนั้นที่ทำให้พี่ลุ่มหลงสินะ หรือที่พี่ต้องบาดเจ็บครั้งนี้ก็เป็นเพราะเขา ถ้างั้นให้ผมเขียนเรื่องเกี่ยวกับแม่เลี้ยงเดี่ยวดีไหม พี่ชายช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิ ขอแรงบันดาลใจหน่อยสิ ฉันยุ่งมาก ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็รีบออกไปซะ ตอนนี้แม่น่าจะอยู่ที่บ้านพ่อก็ด้วย ในความคิดของฉันนะ ถ้าพวกเขารู้ว่าท่านจักรพรรดิมีทายาท พวกเขาจะบินมาที่นี่วันพรุ่งนี้เลยดีไหมนะ น้อย ก็ได้ก็ได้ พี่ก็แค่เล่าให้ฉันฟังว่าพี่เจอเขาได้ยังไง ฉันจะจัดคนส่งนายกลับไปหาพ่อกับแม่ ทำไมพี่ถึงไม่พอใจฉันล่ะ ฉันเป็นน้องชายที่แสนน่ารักของพี่นะ จิตใจของผู้หญิงลึกลับ ดั่งท้องทะเล หืม ถ้าฉันอยากจะบอกนาย ฉันก็จะบอก นี่ ผู้หญิงที่เขาลืมไม่ได้มาตลอด6 ปี กลับปรากฏตัวอีกครั้งงั้นเหรอ แต่ดูเหมือนเขาจะเป็นกังวลมากเลยนะ บางทีเขาอาจจะยังไล่ตามเธอไม่สำเร็จ ผู้หญิงคนนั้นเป็นคนแบบไหนกันนะ อยากรู้จัง พี่ชาย พี่ชายให้ฉันสอนดีไหม ถ้าผู้ชายต้องอดทนนานเกินไปมันจะเจ็บปวดนะ นาย กลับไปได้แล้วตอนนี้ หืม ทวนพีขึ้นทันที เธอมา มีเรื่องด่วนเหรอ คุณยังไม่หายดีไม่ควรจะทำงานมากแบบนี้ ฉันไม่เป็นไรแล้ว เสี่ยวตังล่ะ ระวัง เขานอนหลับอยู่ ถ้าตื่นแล้วจะมาที่นี่ คุณควรจะพักผ่อนสักหน่อย ฉันจะไปเอาซุปมาให้ คุณควรจะกินเยอะๆนะ หลายวันมานี้คงจะลำบากเธอแล้ว ฉันให้วินเอาของของเธอกับเสี่ยวตังมาแล้ว หลังจากออกจากโรงพยาบาล เธอก็ย้ายมาที่บ้านของฉัน และอยู่ด้วยกันที่นั่นได้เลย หวงฟู่เจีย ฉันเคยบอกไปแล้วว่า ฉันไม่เคยคิดเรื่องนี้ เออ คุณจะนอนเตียงไม่ได้ เช็ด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  เช็ดให้สะอาดไม่ได้อะคุณควรจะถอดเสื้อออก แต่ฉันบาดเจ็บอยู่นะ แกล้งทำ คุณมันแกล้งทำอีกแล้ว
ก็จบไปแล้วนะคะ สามารถไปที่เพจ Blumunghawa นะคะ จะแปะลิงก์เรื่องคลิปนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่มารับชมกันค่ะ บ๊ายบาย